สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมอีกแล้วครับคลาสสิกเกมเมอร์ครับ ผมสิมาเล่นเกม Kirby เอ้ย Kirby ว่าซั่นหลงเกม Luigi's Mansion Dark Moon ครับ สำหรับ part นี้ก็เป็น part ที่เอ่อ part ที่อะไหรเนาะบัดนี้ เดี๋ยว part ที่อะไรต้องเข้าไปเบิ่ง mission ซะก่อนครับ ผมก็ลืมผมไปเลย part ที่ห้าครับ มันจะเป็น มันจะเป็นนี่ครับรูปหัวกะโหลกนี่ผมจะอาจจะเป็นบอสก็ได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยลองเข้าไปเลยครับ อาจจะเป็นสู่กับบอสครับ เพราะไม่รูปหัวกะโหลกนะ เนี่ยเข้าไปเบิ่งกันครับ อ่าโหลดแผนที่แล้วครับ อ่ะไปกันเลยครับบาน อ่าด็อกเตอร์เอากุญแจใหญ่ให้พร้อมครับ แสดงว่าต้องสู้กับบอสแน่นอนเลยครับ เดี๋ยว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  มาแล้วมาแล้ว บอสของเกมนี่สิเป็นจั่งใดน้อเดี๋ยวท่าเบิ่งเลยนะครับ อ๋อน่าสิน่าสิใช้กับลิฟต์นี่ครับ เพราะว่าลิฟต์นี่ใช้บ่ได้ครับลิฟต์ตัวนี้ อ่าลุยจีของเราเริ่มย้านแล้วลุยจี
I do it.
ลุยจีเริ่มย้านแล้วครับลุยจี สำรวจกันครับ น่าจะเป็นบอสครับ เดี๋ยว บันไดมันเป็นอะไรครับ บันไดลื่นครับ เดี๋ยวดูดหาของนะครับ หาเก็บของนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นด่านสุดท้ายของปราสาทนี่ครับ เฮ้ย แมงมุมครับ แมงมุม หาเงินครับ เก็บเงินไปเรื่อยๆครับ อ่า หลายขนาดครับเงินแต่ แมงมุมเยอะนะครับ แมงมุม ตีแมงมุมบ่ได้นั่นครับ ฆ่าแมงมุมแล้วบ่ได้เงินครับ โอ้โห บอดแมงมุมครับ บอดแมงมุมใหญ่ครับบาดนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องหาวิธีจัดการซะก่อนครับ อ่า แมงมุมในย่านแสงครับ ดึงมาครับ ดึงมา โอ้โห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  หลบได้ครับ หลบได้ หลบได้ อ่า ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไฟไปแล้ว โอ้โห ผีแบบไหมครับ ผีแบบไหม ดูดครับ ดูด ดูด อ่ามันเข้าไปในสิงแมงมุมอีกแล้วครับ โอ้โห บอสโคตรโหดนะครับบอส ไปแล้วครับไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ้าวผมถือตีอยู่ลืมเบิ่ง ลบครับลบลบพิษแมงมุมครับ นี่ลบก่อนครับลบก่อน อ้าวถืออีก เลือดเหลือห้าสิบแล้วครับเลือดเหลือห้าสิบแล้ว โว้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  อ้าวถืออีกซ้ำครับเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม อ่าเดี๋ยวนี่นี่ได้แล้วครับได้แล้วครับ เดี๋ยวลบก่อนลบก่อนเดี๋ยวตายก่อน เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ครับไม่ อ๋อเลือดเหลือห้าบาทนี่ โอ้ยบ่ปล่อยเฮาหั่นเลยครับ
One, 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 one.
อ่า ดูดครับบาดนี้ดูด อ้าวยังมีอีกร่างนึงครับยังมีอีกร่างนึง โอ้ย ได้เลือดครับได้เลือด โอ้โหแม่นกันนะครับ หาวิธีครับ เอานี่ครับเอาไฟมาล้นครับ แมงมุมกระไรนะครับแมงมุมกระไร ปึ๊บอ่าได้แล้วครับ จุดไฟได้แล้วเออตาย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  ได้เลือดครับได้เลือดได้เลือดได้เลือด พยายามหลบพิษมันครับ แมงมุมนี่มันถือไฟมันตายอยู่แล้วครับแมงมุมหน่อย อ้าวเหมิดก้อนครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมครับเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โห อ่า เดี๋ยวเอาเลือดครับเลือดก่อน ไปดูความเร็วครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ เจ็บ อ่า อ่าบีบเข้าบาน ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อย อ้าวมีเศษเออมีเศษของดวงจันทร์พร้อมครับบานเนี่ย ในเศษของดวงจันทร์พร้อมอ่า เนี่ยครับเศษของ dark moon ครับ อ่าแมงมุมยังบ่ตายอยู่ครับ เรียบร้อยครับผ่านด่านเรียบร้อยครับ โหดขนาดครับบอสตัวนี้อ้าวดรโทมัสนะครับ อายุ Hello อ่าผ่าน mission ครับ <laughs> อ่า mission complete ครับ อ่าได้ดาวเดียวครับ อ่าผ่านเรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อย อ๋อขาดยากเติบครับบอสกัน ได้มาอีกชิ้นหนึ่งเลยครับ อ่าผ่านเรียบร้อยครับ mission นี่ สิไปปราสาทใหม่นะครับบัด
おいろろおやまルイージ。
อ่าปราสาทใหม่ครับบัดปราสาทนี้เขาเคลียร์เบิดทุกด่านนะครับ
ルイージウィンやぼやぼ。
อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อย อ่าคันซั้น part นี้ขอจบไว้ส่ำนี้เลยครับเดี๋ยวจั่งใด part หน้าเนาะครับเนาะเราจั่งมาเริ่มที่ปราสาทใหม่ครับ สำหรับผู้ใดมักผู้ใดหยังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเด้อสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ